รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิชา EDAD 201 ภาวะผู้นำและความเป็นมืออาชีพในการบริหารการศึกษา เสนออาจารย์ดร.สมาน ปวันโต กระผมนายจักรพงศ์ศรีเมือง นักศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาลัยพิชยบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา รหัสนักศึกษา 6606210005 ภาวะผู้นำและความเป็นมืออาชีพในการบริหารการศึกษา ถือเป็นศาสตร์และศิลป์ขั้นสูง ผมขอยกตัวอย่าง สิ่งที่ผู้นำควรกระทำจากสื่อโซเชียล ดังนี้ครับ
ถ้าวันนี้คุณเป็นหัวหน้าสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ เขาบอกว่าหัวหน้าเนี่ยสิ่งที่วัดความ คู่ควรของการเป็นหัวหน้า เขาจะวัด 3 อย่าง 1. IQ IQ คืออะไรคะ ความสามารถในการแก้ปัญหา นะมีไหวพริบไหมมีปฏิภาณไหมพูดง่ายๆ ก็คือ ถ้าคุณมีประสบการณ์มากในเรื่องนั้นนะคะ คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ดี 2 เขาจะวัดคุณไม่ใช่แค่ IQ ละเขาจะวัดคุณในเรื่องของความถนัดในงานที่คุณทำฉะนั้นคุณจะต้องถนัดจริงๆ ในงานที่คุณทำไปฝึกฝนไปหาความรู้ ไปหาผู้ใหญ่หา mentor ให้เจอนะเราเป็นหัวหน้าเขาแต่เราเองก็ควรมี mentor ที่จะมาช่วยชี้แนะว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำงานยังไงนะคะ และ 3 ค่ะ EQ ค่ะ คนที่จะเป็นหัวหน้างานที่ดีต้องมีความสามารถในการสื่อสารได้ดี มีความฉลาดทางอารมณ์ ในการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง เข้าใจอารมณ์คน เข้าใจว่ามนุษย์แต่ละคนเป็นแบบไหน และแต่ละคนจะต้องสื่อสารแบบไหน ฉะนั้นคนเป็นหัวหน้าจึงจำเป็นมากๆ ที่ต้องฝึกเรื่องของการสื่อสารนะคะ
ผู้นำด้านการบริหารการศึกษากระผมขอยกท่าน พัชราทุยเวียง หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ International Program อุดรพิทยานุกูล School เป็นผู้มีประสบการณ์มากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นผู้ดูแลครูไทยและครูชาวต่างชาติ ท่านไม่ใช้อำนาจ แต่สร้างศรัทธาบารมีโน้มน้าวจิตใจให้ลูกน้องปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายด้วยความเต็มใจและสุดความสามารถ ด้วยบุคลิกที่สดใสร่าเริง เป็นกันเอง และเป็นคนที่ชอบความทันสมัย ทำให้ทั้งครูและนักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ IP พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อความเป็นอัตลักษณ์ของโครงการ พรหมวิหารสี่คือหลักธรรมที่ท่านใช้บริหารคน เอาใจใส่ด้วยความอบอุ่น ลูกน้องเรียกท่านว่าแม่ จึงสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอย่างมาก สร้างบรรยากาศและความสุขในการทำงาน หากลูกน้องเกิดปัญหาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ท่านจะไม่ปล่อยให้ลูกน้องเผชิญปัญหาคนเดียว แสดงความยินดีด้วยทุกครั้ง เมื่อคุณครูหรือนักเรียนประสบความสำเร็จ และกล่าวความภูมิใจเสมอ และยังให้ความช่วยเหลือครูทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สำหรับผมครูพัชราทุยเวียง จึงถือได้ว่าเป็นผู้นำที่มีความเป็นมืออาชีพในการบริหารการศึกษาในยุคปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำกล่าวจากรัฐบุรุษจีน วิธีสังเกตผู้นำว่าเขาเป็นคนเช่นไร ง่ายๆ สั้นๆ ดูผู้คนรอบข้างก็มองขาดแล้ว เพราะสิ่งที่เหมือนกันมักจะดึงดูดกัน รัฐบุรุษ ขุนศึก และกวีชาวจีน โจโฉ ขอขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมาน ประวันโต อาจารย์ประจำวิชา EDAD 201 ภาวะผู้นำและความเป็นมืออาชีพในการบริหารการศึกษา ขอบคุณครับ